สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมีนทุกทุกท่านเลยนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานของรักค่ะ รักแท้ความรักนะคะของชาวราศีมีน รักแท้ที่มีดวงจิตวิญญาณศีลเสมอกันกับชาวราศีมีนนะคะ พลังงานของธาตุน้ำ ทำสมาธิหลับตาลงลึกๆนะคะ สูดลมหายใจเข้าออก ยาวๆนะคะ สองสามครั้ง ดึงดูดหรือว่ารอคอยสิ่งสิ่งที่ต้องการนะคะ ก็นึกถึงอยู่ในใจได้เลยค่ะ ขอพลังงานค่ะ ชาวราศีมีน Whisper of Love นะคะ ชาวราศีมีนค่ะ เสียงกระซิบแห่งรัก รักแท้ค่ะ ที่มีดวงจิตวิญญาณ ศีลเสมอกันของชาวราศีมีน ออกมาแล้วนะคะ สองใบ หมายเลขสิบสี่ละค่ะ แล้วก็หมายเลขสองนะคะ หมายเลขสองนะ คือ Ask for help นะคะ คุณจะได้เจอ like attract like นะคะ life attract life นะคะ คุณกำลัง มี สิ่งที่เขาเรียกว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกว่า ต้องการหรือเชื่อมั่นหรือ มีเรื่องราวของการตระหนักนะคะ การตระหนักการตั้งใจ ความปรารถนาอันแรงกล้า ในเรื่องราวของความรัก คุณจะมีใครที่มีสายสัญญาณจากใน Sixth Sense ของคุณเองค่ะ ชาวราศีมีน เพราะว่าเป็นพลังงานของธาตุน้ำ Sixth Sense สัญชาตญาณที่คุณมีเป้าหมายอย่างแรงกล้า ที่คุณมีแรงดึงดูดปรารถนาอย่างชัดเจนเลย เป็นสิ่งที่นำพาให้คุณได้พบเจอพบรักกับคนคนนั้น และ เป็นสิ่งที่คุณอธิษฐาน เป็นสิ่งที่คุณขอ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สไตล์ของเขาหรือเธอคนนั้นคือใคร มาจากสิ่งที่คุณปรารถนาอันแรงกล้ามากๆ ความฝันการขอแรงดึงดูดจากตัวตนของคุณเอง คุณจะได้พบเจอความรักที่เหมือนคุณมองเข้าไปในตัวเองแล้วคุณได้เห็นในตัวตนของตัวเอง ยิ่งคุณเคารพตัวเอง ให้เกียรติตัวเอง และก็ปฏิบัติกับตัวเองอย่างมีความละเอียดละเมียดละไมนะคะ อบอุ่นน่ารักแล้วก็อ่อนโยนกับตัวเองมากเท่าไหร่ คุณเชื่อมโยงจิตวิญญาณความรู้สึกของเขาคนนั้นมากเท่านั้น ยิ่งดึงดูดมามากเท่านั้น คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยให้พรนะคะ ชักนำนำพาให้คุณได้พบเจอกับเขาเช่นกัน เพราะฉะนั้นเชื่อในสัญชาตญาณในตัวตนของคุณค่ะ ว่าอะไรที่มันเป็นรักแท้รักที่ดี มันจะต้องถูกต้องตามศีลธรรม และก็อยู่บนพื้นฐานความเป็นจริง ในความเชื่อความศรัทธาในตัวตนของคุณและของเขาด้วยเช่นกัน คุณอาจจะเจอเขาคนนี้โดยผ่านการแนะนำนะคะของผู้หลักผู้ใหญ่หรือเพื่อน หรือถ้าเจอกันในช่องทางอื่นๆ ก็จะต้องเกิดจากความรู้สึกการเชื่อมโยงจิตวิญญาณของกันและกัน และมองความสัมพันธ์ที่อบอุ่น อ่อนโยน เหมือนถูก ปฏิบัตินะคะ เหมือน รู้สึกนึกถึงถูกปฏิบัติถูกดูแลมาแล้วอย่างเนิ่นนานแสนนานนะคะ นี่คือ เสียงกระซิบแห่งรักแท้ที่มีดวงจิตวิญญาณที่เท่าเทียมกันกับคุณ เมื่อคุณมองลึกเข้าไปในจิตวิญญาณของตัวเองมากขึ้นเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งเชื่อมโยงจิตวิญญาณนะคะ อีกหนึ่งดวงที่เป็นศีลเสมอกันเป็นรักแท้ของคุณมากขึ้นเท่านั้น นี่คือสิ่งที่ Oracle Card ที่ไพ่อยากจะบอกค่ะ ทีนี้มาดูความรักนะคะของไพ่ทารอตค่ะ คุณจะได้พบเจอเขาหรือเธอคนนั้นนะคะ ที่เป็นคน friendly แล้วก็ดูดีมีเสน่ห์ เป็นคนที่โรแมนติก คุณจะได้พบเจอพบรักกับคนที่โรแมนติกค่ะ แล้วก็เป็นคนที่แสนดีนะคะ ชาวราศีมีนค่ะ ชาวราศีมีน รักแท้ที่มีดวงจิตวิญญาณศีลเสมอกันกับชาวราศีมีนค่ะ ชาวราศีมีนนะคะ สามดาบ ทำไมต้องเป็นสามดาบคะชาวราศีมีน เก้าถ้วย รักแท้ที่มีดวงจิตวิญญาณศีลเสมอกันของชาวราศีมีน King Queen of Wands ค่ะ The Hangman อันดับแรกเลยนะคะ ขึ้นเป็นสามดาบแล้วก็เก้าถ้วย คนคนนี้ค่ะ ผ่านความเจ็บปวดเสียใจในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์มาอย่างโชคโชน ผ่านความเสียใจเจ็บปวดทิ่มแทงในเรื่องหัวใจไม่เคยสมหวังในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ หรือเป็นคนที่ไม่เชื่อในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์เช่นกัน เพราะเขาเป็นคนที่โสดแล้วก็มีเสน่ห์มีความอบอุ่นมีความอุดมสมบูรณ์ในตัวเอง โสดแบบ friendly ดูดีมีเสน่ห์มากๆ และ สิ่งที่เขาเจ็บสิ่งที่เขาเจ็บปวดมามันฮิลจิตใจของเขา ให้เขายิ่งเติบโต ให้เขายิ่งเชื่อในพลังงานของตัวเองว่า รักแท้คือตัวตนของเขาเอง และก็เขาสามารถที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเองพึ่งพาตัวเองได้ support ตัวเองได้ คือเป็นคนที่มีพลังในความสุขของตัวเอง เขาค้นหา พลังแห่งความรักด้วยตัวเขาเอง เหมือนกับว่าเขาอาจจะมีความเชื่ออะไรบางสิ่งบางอย่างใน Sixth Sense สัญชาตญาณในตัวเองของเขาเช่นกัน เป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์ friendly แล้วก็เป็นคนที่สามารถที่จะทำอะไรก็ได้ค่ะ เป็นคนที่มีเสน่ห์นะ มีคนชอบแล้วก็เข้าหาเยอะ แต่ก็เป็นคนที่ไม่ได้ commitment อะไรกับใคร ด้วยความที่เคยเจ็บเสียใจ ด้วยความที่ผ่านอะไรมาอย่างมากมายนะคะ แต่งตัวดูดีทันสมัยดูดีมีเสน่ห์ อาจจะเป็นคนที่ทำงานเยอะทำงานหนัก หรือว่าสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยลำแข้งของตัวเอง หรือเป็นคนที่มีความเก่งค่ะ มีความสามารถ และก็เป็นคนที่อาจจะทำงานเยอะในชีวิตนะคะ เชื่อมั่นในตัวเองสูงค่ะ แล้วก็มีความเป็นคนที่ มั่นใจนะคะ ไม่ว่าจะตัดสินใจอะไร คาดการอะไรก็เป็นไปแบบนั้นเก่งฉลาดดูดีมีเสน่ห์นะคะ เป็น working woman หรือว่าเป็นคนที่มีความมีความอึดอดทน มีความรับผิดชอบสูงมากๆเลย และถึงแม้ว่ายังไม่ถึงเวลานั้นอะไรก็ตาม เขาจะรู้สึกว่าอะไรควรอะไรไม่ควร เป็นคนที่ ตัดสินใจอะไรได้อย่างรวดเร็วเป็นอย่างดีนะคะ ด้วยบุคลิกภาพ ด้วยความสง่างาม ด้วยความเป็นผู้นำและเป็นคนที่มีความใจร้อน มีอารมณ์ร้อนในตัวเองนะคะ มีความอีโก้ มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงมากๆ เพราะฉะนั้นการตัดสินใจหรือว่าการที่เขาเอาเหตุผลของตัวเองเป็นหลักก็อาจจะดูใจร้อน และก็ดูทำอะไรกระปี้กระเป๋ากระฉับกระเฉงนะคะ ฉลาด ฉลาดในการวางแผน ฉลาดในเรื่องของการเอ่อเข้าหาผู้คนนะคะ ในเรื่องของการเข้าหาวาจงวาจา แล้วก็เป็นคนที่มองการไกลนะคะ ในการวางแผนคาดการอะไรไว้ก็ก็เป็นไปแบบที่เขาคาดการณ์หรือว่ารู้สึก sixth sense บางสิ่งบางอย่างในตัวของเขาหรือเธอคนนั้นนะคะ เป็นคนที่มีระยะห่างกับผู้คนค่ะ ถ้าเป็นหนุ่มก็เป็นหนุ่ม smart ถ้าเป็นสาวก็สาว working woman เลยทีเดียว มีระยะห่าง มีการตกผลึกนะคะ ในเรื่องราวของตัวเองนะ เขาชอบที่จะแบบ เป็นคนที่ดูคิดมาก คิดเยอะ เป็นคนที่มีอารมณ์ร้อน มีความอีโก้ภายในใจ เพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างในตัวตนของเขามันจะทำให้เขารู้สึกว่า ถ้าบุคคลภายนอกเห็นก็จะรู้สึกว่ามีพลังนะคะ แต่บางสิ่งบางอย่างเขาอาจจะมีความรุ่มร้อนภายในภายในใจนะคะ อย่างที่คนอื่นไม่ไม่สามารถรู้ได้นั่นเองค่ะ ใบนี้จะออกมาแปดถ้วย คุณและเขาต่างคนจะต่างสื่อหรือสอนให้กันได้รู้ว่าในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกความรักเป็นอย่างไร ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่มีอารมณ์ในด้านอะไรก็ตาม แต่เขาคนนี้บอกเลยค่ะว่าจะต้องมาเป็นคนที่ฮีลใจจิตใจของคุณในความเจ็บความเสียใจ หรือฮีลใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ว่าเป็นอย่างไร ฮีลในเรื่องของความผูกพันในความรักต้องสร้างยังไง ต้องเดินหน้ายังไง ทีนี้เรามาดูอีกนะคะ เกิดอะไรขึ้นชาวราศีมีน The Moon คุณจะต้องปลดปล่อยความรู้สึกอึดอัดความเจ็บความเสียใจ รีลีสอะไรเก่าๆทิ้งไป เพราะสัญชาตญาณความเชื่อความรู้สึกพลังงานของความรักกำลังนำพาให้คุณก้าวข้ามสู่สิ่งใหม่ๆที่ดีกว่า แน่นอนคุณอาจจะเคยมี part ที่เจ็บปวดเสียใจเหมือนเขามาก่อนในอดีตที่ผ่านมา แต่ถ้ามาเจอกันแล้วมันจะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องราวของการสั่นสะเทือน หรือว่าเรื่องราวแรงดึงดูด ที่ไม่น่าเชื่อไม่คาดคิดเกิดขึ้น และต้องปฏิบัติกับคุณด้วยความรักความผูกพัน เหมือนความอบอุ่น ถ้าคุณร้อนเขาจะใช้ความเย็นเข้าหาคุณ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ มีความ เอ่อ ความโกรธหรือความอะไรก็ตาม จะต้องสลับ สวิตช์เปลี่ยนเป็นพลังงานยินหยาง เพื่อปรับจูนหรือเข้าใจอารมณ์ความรู้สึกของกันและกัน เขาเป็นคนที่มีบางอย่างในตัวเองนะคะ มี มีความเก่ง มีความสามารถ มีบางอย่างที่มีความกระตือรือร้น เขาเป็นคนที่ ทำให้ตัวเองรู้สึกว่าผ่อนคลายได้ ถึงแม้ว่ามันจะรู้สึกว่าต้องใช้เวลาก็ตามนะคะ เขามีไฟ มีแรงบันดาลใจ มีความฝัน และมีความเชื่อมั่นบางสิ่งบางอย่างในตัวตนของเขาเอง ชาวราศีมีน ห้าดาบค่ะ สี่ดาบ ด้านหลังเป็น Temperance ค่ะ คุณและเขา เป็นความเชื่อมโยงในความสัมพันธ์ แม้ว่าอยู่ไกล แม้ว่ามีความแตกต่าง แม้ว่ามีประเด็นอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ค้างคา ก็จะถูก ต่างคนต่างทิ้งระยะห่างของกันและกัน ต่างคนต่างคิด ต่างคนต่างทบทวน พอได้เติมเต็มกันแล้ว มันจะกลับมาเป็นความรู้สึกการเปลี่ยนแปลงการถ่ายเทสู่สู่ทิศทางที่ดีกว่า การตื่นรู้ความเข้าใจในทิศทางที่ดีกว่า การเปลี่ยนแปลงการโยกย้าย การการได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ความรู้สึกความเข้าใจ การได้เรียนรู้จิตวิญญาณความรู้สึกของตัวเอง การได้เรียนรู้ความเป็นจริงในความสัมพันธ์ การได้เข้าใจอีกบุคคลหนึ่งที่มีความแตกต่างกับคุณ อย่างลึกซึ้งนะคะ เพราะฉะนั้นเหมือนกับว่าสิ่งที่คุณและเขามีมีความต่างกันเหลือเกิน ไม่ว่าจะต่างกันเรื่องอะไร แต่มันจะมีเรื่องของการคนคนหนึ่งเป็นพลังงานของไฟ คนคนหนึ่งเป็นพลังงานของน้ำ มีความปรับจูนได้ ร้อนดับไฟนะคะ น้ำดับไฟนะคะ แบบนี้เช่นกัน และเหมือนบางทีน้ำทับพัดก็คือพัดโหมกระหน่ำนะ แต่ก็ไฟก็ดับถูกไหมคะ แต่ถ้าไฟลุกนะคะ น้ำก็อาจจะทำให้พัดน้ำไปก็ได้ เหมือนกับว่าความเย็นยินอย่างที่ต้องปรับจูนในความสัมพันธ์ เพราะเขาหรือเธอคนนั้นมีความแตกต่างกันอย่างไม่น่าเชื่อ คุณอาจจะรู้สึกว่าคนคนนี้มีความอบอุ่น มีความสุข แล้วก็มีเสน่ห์ แต่มันจะต้อง เข้าใจอารมณ์เรื่องของความคิด เหตุและผล การคุย การเจรจา การพูดคุย การรู้จัก การรู้สึกว่ามัน มันต้องการ มันจะไม่มีคำว่าครอบครอง หรือ เอ่อ หึงหวง มันจะต้องมีเรื่องของการปลดปล่อย ปล่อยวางบางสิ่งบางอย่างที่ให้มันไหล มันโฟลว์ไปตามธรรมชาติ แล้วก็ความรู้สึกในความสัมพันธ์ให้มันฟู เพราะต่างคนต่างบาดเจ็บมา ต่างคนต่างเคยแบบ เคยโสด เคยเสียใจนะ แล้วก็โสดมาอย่างนานแล้วนะคะ ถ้ามีเรื่องของความหึงหวง ความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้น มันจะมีเรื่องราวที่ต้องอาจจะนิ่ง อาจจะแยกกันไป อาจจะผ่าน อาจจะแยกกันไปเพื่อเติบโต เพื่อได้ทบทวนอะไรบางสิ่งบางอย่าง แล้วได้ปรับจูนกันใหม่อีกครั้งนะคะ ค่อยๆทิ้งระยะห่าง ค่อยๆคุย ค่อยๆเข้าใจ เพราะ ถ้า เอ่อ มันเหมือนกับว่าระหว่างคุณและเขา มันมีเรื่องของการคุย การสนทนานะคะ ในการที่ขัดแย้งกัน หรือว่าความไม่เข้าใจหรือความเห็นต่างกันบางอย่าง ทำให้บางทีบางครั้งความรู้สึกมันก็มีความ เอ่อ ความค้างคาหรือว่าต้องรอคำตอบ มันใจร้อนไม่ได้เลย จะต้องใจเย็นๆนะคะ แล้วยิ่งเคยเสียใจและเจ็บปวดมา เขาหรือเธอคนนั้นก็เป็นคนที่ ยิ่งจะกลัว ยิ่งจะหวั่นไหวนะคะ เขามีความกลัว เขามีความวิตกกังวล เขามีความหวั่นไหวในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ แต่ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะจะต้องเป็นฝ่ายชโลมความรู้สึกความสัมพันธ์ด้วยการกระทำคำพูดระยะทางแล้วก็ระยะเวลา ในความสัมพันธ์ของความรักแท้ของชาวราศีมีนถ้าคุณเจอใครที่เขาเป็น toxic เป็นประเด็นที่ทำให้คุณรู้สึกว่าดิ่งดาวหวาดระแวงในความรักความสัมพันธ์แล้วรู้สึกว่าไม่เชื่อรู้สึกว่าหมดศรัทธารู้สึกว่ากดคุณให้ตกต่ำไม่ได้เชิดชูนะคะไม่ได้เชิดชูเรื่องของการงานไม่ได้ส่งเสริมเรื่องของจิตวิญญาณไม่ได้ทำให้คนคนนึงตื่นรู้บางสิ่งบางอย่างนั่นคือสิ่งที่คุณจะต้องตัดเพื่อก้าวหน้าเดินนะคะตามความเชื่อสัญชาตญาณว่าคุณจะเจอความรักที่ดี สัญชาตญาณอย่างที่บอกค่ะในตัวตนคุณถ้าคุณมองลึกลงไปแล้วก็ให้เกียรติตัวเองมากเท่าไหร่คุณจะค้นพบความรักรักแท้จากจิตวิญญาณของคุณได้เป็นอย่างดีเช่นกันแต่มันต้องใช้เวลาค่ะเพราะว่าไม่ได้ง่ายๆเลยที่คุณจะได้เจอกับเขาคนนั้น และเมื่อเจอแล้วอาจจะต้องใช้เวลาในการปรับการจูนกันค่อนข้างมากนะคะ ความมีเสน่ห์ของเขาความเซ็กซี่ของเขาอะไรก็ตามค่ะองค์ประกอบรวม เชื่อมั่นค่ะว่ารักแท้คนที่ใช่ก็จะใช่นะคะไม่ทำให้คุณต้องเสียใจแล้วก็เจ็บปวดร้องไห้คุณจะรู้สึกว่าอบอุ่นมันได้กลับบ้านแล้วก็เหมือนกับว่าได้รู้จักกันมาเนิ่นนานแสนนานนะคะแล้วก็ยิ่งยิ่งห่างยิ่งมี passion ยิ่งมีพลังยิ่งห่างยิ่งได้เรียนรู้ยิ่งได้เริ่มต้นพอพอใกล้กลับมาชิดกันยิ่งรู้สึกว่ามันชิดเชื้อสนิทสนมกันมากขึ้นเพราะว่าความต่างเพราะว่าความเจ็บเสียใจอะไรก็ตามนะคะเขาคนนี้มีการแต่งตัวไลฟ์สไตล์ที่ mix and match เขาเรียกว่าเป็นคนที่แต่งตัวที่โดดเด่น อาจจะชอบแต่งตัวเป็นสาวสังคมหนุ่มสังคมมีหน้ามีตาในวงสังคมหรือว่าเก่งเรื่องของการงานธุรกิจก็ยิ่งยิ่งทำให้เจริญรุ่งเรืองอีกนะคะแล้วก็ด้วยความที่มีความเก่งด้วยกันทั้งคู่ระหว่างคุณและเขามีรสนิยมที่ละม้ายคล้ายกันมีความเก่งที่ละม้ายคล้ายกันนะคะมีอะไรที่คล้ายกันแหละแต่มีความแตกต่างทำให้บางทีบางครั้งมันรู้สึกคลิกนะแต่มันก็มีความรู้สึกขัดแย้งบางอย่างมีความรู้สึกที่สื่อสารกันไม่เข้าใจความคิดกับความรู้สึกความคิดผู้ชายความคิดผู้หญิงความรู้สึกผู้ชายความรู้สึกผู้หญิงอะไรแบบนี้มันจะมีมันจะมีความต่างกันแล้วก็เรื่องของเอ่อ ทางไกลเรื่องของบางอย่างที่มีความคิดต่างเห็นต่างหรืออะไรบางสิ่งมันทำให้ต้องใช้เวลาในความสัมพันธ์ในรักแท้ที่ศีลเสมอกันแล้วมันจะต้องเรียนรู้อะไรกันไปจนกระทั่งวันสุดท้ายของชีวิตเพราะฉะนั้น ต้องใจเย็นๆนะคะในความสัมพันธ์ ใจเย็นๆกับบางสิ่งบางอย่างที่เข้ามาเพราะยิ่งนานเท่าไหร่วันเวลาจะทำให้คุณได้รู้ว่าคนคนนี้ใช่หรือไม่ใช่ในความสัมพันธ์ค่ะ และก็ คุณอาจจะรู้สึกว่าคนคนนี้นะคะตรงสเปคตรงหัวใจ ไลฟ์สไตล์ มีความเอ่อ ไม่ว่าจะเป็น สวยรวยเสน่ห์นะคะ หรือว่ามีเสน่ห์มากๆในทุกๆเรื่อง กลัวว่าจะ ว่าจะไม่ใช่ กลัวว่าจะเราจะตัวเล็กกว่า กลัวว่าจะอะไร จงเชื่อมั่นค่ะว่าความแตกต่างนั้นนะผลักดันสะท้อนให้เห็น ผลักดันสะท้อนให้คุณได้เติบโตเป็นคุณในเวอร์ชั่นใหม่ที่ดีกว่า ส่งเสริมเรื่องของพลัง passion ส่งเสริมเรื่องของการค้นหาการตื่นรู้นะคะ จิตวิญญาณพลังงานของตัวเองว่าคุณจะต้องทำอะไร คุณจะเติบโตไปในทิศทางไหนแบบนี้นะคะ ความเชื่อมโยงนั้นนะมันจะมหัศจรรย์มากๆ ถ้ารู้สึกใช้เป็นแล้ว control อารมณ์ความรู้สึกอีโก้ ความใจร้อนของตัวเองเป็น ให้ควบคุมอารมณ์ของตัวเอง แล้วก็เดินสู่สัญชาตญาณในการเลือกการตัดสินใจในชีวิตของความรักแล้วก็รักแท้ เพราะคุณเป็นคนที่ดึงดูด เป็นคนที่เลือก เป็นคนที่ขอในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ของรักแท้ด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็จิตวิญญาณระหว่างคุณและเขา มีความสง่างาม มีความผูกพันระหว่างกันและกัน มีสิ่งที่ มีคำแนะนำจาก guideline หรือว่าจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณขอด้วยเช่นกันนะคะ ชาวราศีมีน ทีนี้มาดู Talking Heaven ค่ะ เขาจะเป็นคนที่ให้กำลังใจคุณ เขาจะเป็นคนที่คอย support คุณ เขาจะเป็นคนที่ทำให้คุณได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆในชีวิตในเรื่องราวของความรัก เขาจะเป็นคนที่ไม่ทำให้คุณเจ็บปวดแล้วก็เสียใจแล้วก็ร้องไห้ เขาจะเป็นคนที่สามารถที่จะนำพาให้คุณก้าวเข้าไปสู่ทิศทางและก็แสงสว่างในชีวิตได้ บางสิ่งบางครั้งความน้อยใจความงอนการตัดพ้อมันเกิดขึ้น แต่เชื่อเถอะค่ะว่าทุกสิ่งทุกอย่างถ้ามันถึง timing จริงๆมันอาจจะได้มันจะกลับมาในช่วงจังหวะที่เหมาะสม แต่ถ้าอะไรที่มันไม่เหมาะสม อาจจะต้องปล่อยแล้วก็ปล่อยวางกับสิ่งสิ่งนั้น แล้วก็ให้วันเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ ในความรักความสัมพันธ์ เพราะว่าเวลาที่ยังไม่เกิดอะไรขึ้น มันจะรู้สึกว่ามันใช่ไหม มันมีความคิดเยอะ มันมีความกังวล มันมีความใจร้อน มันมีความอยากรู้อยากเห็น มันมีความอยากที่จะชัดเจน ปล่อยให้มันไหลไปกับธรรมชาติ แล้วก็ความรู้สึกพลังงานของ Temperance ค่ะ การโยกย้ายเปลี่ยนแปลง การปรับการตื่นรู้ การจูน เขาอยู่เคียงข้างคุณ จงเชื่อมั่นรักแท้ ที่ศีลเสมอการเป็นคู่แท้ ก็จะต้องอยู่เคียงข้างเคียงคู่คุณแม้ยามเจ็บแม้ยามลำบาก ไม่ปล่อยคุณไปไหนนะคะ นี่คือพลังงานของชาวราศีมีน ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขประสบความสำเร็จของความรัก แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคอนเทนต์หน้า วันนี้สวัสดีค่ะ